เริ่มกันต่อ เพลงเร็วสุด หมด hard จริงเลยนะ มองไม่เห็นไอ้บ้า โอ้ไอ้บ้า ตาย หมดยะหมด hard ยะเกินไป หมด hard มันยากเกินไป บางทีหมด hard มันก็ยากเกินไปนะเนี่ย โอเคหมด normal ยัง ช่วยอยู่ ไอ้บ้า หมด หมด normal ยากกว่าเดิมอีกไอ้หมด normal มันยากกว่าเดิมอีก ตายไม่เล่น